สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้เรามาพบกันต่อเป็นคลิปที่สองนะครับกับเย็นวันนี้นะนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ New Honda Civic นะครับ FE นะครับเป็นตัว อี เอช อี วี นะครับตัว Hybrid นั่นเองนะครับเป็นล้อตัว Top อาร์ เอส นะครับขอบ สิบแปด นะครับพี่ๆท่านใดที่ยังไม่ทราบนะครับตอนนี้ Honda Civic มีล้อเดิมของเขาแล้วนะครับที่เป็นขอบ สิบแปด นะครับไม่จำเป็นต้องเอาล้อของ Accord มาใส่อีกต่อไปนะครับเป็นล้อที่เป็นสเปคตรงรุ่นของเขาแล้วนะครับหน้าตานะครับก็ตามที่ท่านเห็นเลยนะครับเป็นล้อที่ออกแบบมากับรถตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่เป็นเครื่องผสมไฟฟ้า นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อนะนะครับตัวนี้ ล้อแท้นะครับจะต้องมีตา Honda Motor อยู่ นะครับ Honda Motor นะนะครับแล้วก็เป็นล้อขอบสิบแปดนะครับความกว้างตัวนี้อยู่ที่กว้างแปดนะครับ Offset ห้าสิบ นะครับกว้างแปด Offset ห้าสิบนะ นะครับอ่าก็เรียกได้ว่า ความกว้างของหน้าล้อนี่ เกาะถนนนี่พอๆกับพวกล้อของรถรุ่นใหญ่อย่างเช่น Accord หรือ Camry เลย นะครับความกว้างได้พอๆกัน นะครับล้อตัวนี้เป็นสเปคห้ารู หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสาม นะครับคุณสามารถใส่ได้กับรถ Honda ห้ารูมาตรฐานได้ทุกคัน นะครับของเก่าเรารับเทิร์นด้วยนะสนใจทักมาได้ นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะ นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียนครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ด หรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่ นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะนะครับสำหรับครั้งนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ